วัดสุวรรณาราม ราชวรวิหาร หรือวัดทอง ในอดีตเป็นสถานที่สำคัญที่พระเจ้าตากสินมหาราช ทรงมีพระราชดำรัสให้นำตัวเชลยศึกพม่าจากค่ายบางแก้ว ในจังหวัดราชบุรีในสมัยนี้ ไปประหารชีวิตที่วัดสุวรรณารามแห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่ริมคลองบางกอกน้อย วัดสุวรรณาราม ถือเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และเมื่อมาถึงสมัยกรุงธนบุรี ลานวัดสุวรรณารามแห่งนี้ก็ขึ้นชื่อในการใช้เป็นสถานที่ประหารเชลยศึกสงครามจากประเทศพม่า โดยใช้การตัดคอ ซึ่งก็มีเรื่องเล่ากันว่า มีคนเคยเห็นร่างของผู้ชายระยะสูงใหญ่ นุ่งโจงกระเบน แต่ไม่มีหัวมายืนให้หลายคนเห็น นอกจากลานวัดจะเป็นที่ตัดคอเชลยศึกแล้ว บริเวณวงเวียนสนามวัดสุวรรณารามในสมัยนี้ ยังเป็นที่ฝังศพคอขาดของชาวพม่าที่จับตัวมาได้มากมายอีกด้วย นอกจากประวัติศาสตร์จะจารึกเรื่องบริเวณตรงนี้ไว้ เมื่อครั้งที่มีการขุดปรับแต่งพื้นที่บริเวณนี้ ในยุคสมัยใหม่ช่างก่อสร้างก็ได้พบเจอกระดูกคนมากมายบริเวณนี้ตามประวัติศาสตร์จารึกไว้ สุดสยองขนลุกซู่ ทหารพม่าแห่งวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร ที่มาของศาลแปลกตากับเหตุผลสุดสะพรึงน่ากลัว หากจะพูดถึงวัดเก่าแก่ที่มีประวัติยาวนาน ทั้งการศึกษาด้านประวัติศาสตร์ และความหลอนสุดสะพรึงกลัว คงหนีไม่พ้นที่จะต้องพูดถึงวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และเป็นวัดที่ขึ้นชื่อมากตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือวัดสุวรรณาราม ราชวรวิหาร หรือวัดทอง ในสมัยกรุงธนบุรี ยังมีเรื่องเล่าน่ากลัว ในวัดสุวรรณราม เดิมพิธีในวัดแห่งนี้ที่ลานวัดเคยเป็นลานประหารชีวิต เชลยศึกสงครามทหารพม่า สุดหลอนมากมาย เช่น มีคนงานที่มาทำการก่อสร้างศาลาของทางวัด ได้ทำการขุดพบกระดูกท่อนแขน หรือท่อนขาก็ไม่ทราบได้ แต่มีกำไลคล้องติดมาด้วย กำไลที่พบเจอ ติดกับกระดูกอย่างแน่นหนา เวลาเอากำไลออกต้องทุบกระดูกออกถึงเอากำไลออกมาได้ กำไลที่ว่านี้เจ้าของกำไลนั้น น่าจะเป็นทหารพม่าระดับนายกองชั้นผู้ใหญ่ มียศสูงพอสมควรถึงจะมีเอาไว้ครอบครองได้ กำไลที่กล่าวมานี้เป็นกำไลทองโบราณเนื้อดี คนงานที่ขุดเจอจึงนำกำไลนั้นไปขายเพื่อนำเงินมาซื้อของกินอาหารให้ภรรยาที่กำลังท้องอยู่ ผ่านช่วงเย็นเอง หลังจากที่ทานอาหารกันจนอิ่มในคืนนั้นก็นอนหลับ แต่คืนนั้นแปลกกว่าทุกคืน คือเป็นคืนที่เงียบสงบไม่มีแม้เสียงหมาเห่าหอน เสียงแมลง เงียบจนผิดสังเกต แต่คนงานก็ไม่คิดอะไรนอนหลับกับภรรยาเป็นปกติ แต่คืนนั้นอยู่ๆก็ฝันประหลาดเห็นทหารพม่ามานั่งคล่อมบีบคอ ทวงกำไลคืน และบอกกับคนงานว่า ถ้าหากไม่เอามาคืนจะมาเอาชีวิตภรรยาไป จากนั้นไม่กี่วันด้วยความที่คนงานไม่เชื่อเรื่องนี้ และคิดว่าเป็นแค่ฝันก็ปล่อยเลยตามเลย อยู่มาวันหนึ่ง อยู่ๆภรรยาของคนงานก็เสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ โดยที่ตายในขณะที่มีลูกอยู่ในท้อง หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าตายทั้งกลม คนงานผู้เป็นสามีของคนตาย ได้นำเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเล่าให้พระภายในวัดฟัง พอเล่าเรื่องเสร็จ พระก็พูดว่า เจ้าคงต้องไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาซะ แต่คนงานคนนี้ไม่ได้ไปทำตามพระที่พูดเอาไว้ ต่อมาเริ่มมีคนพบเจอวิญญาณทหารพม่า คอขาดเดินไปมาอยู่ที่ลานวัดสุวรรณารามอยู่บ่อยครั้ง จนต้องมีการตั้งศาลเพียงตาไว้ที่บริเวณโรงเรียนวัดสุวรรณารามแห่งนี้ ที่น่าสนใจก็คือ หากผู้ใดที่มาไหว้ศาลแห่งนี้ แล้วมองเข้าไปในศาลก็จะเห็นเป็นรูปภาพวาด ที่เป็นรูปกองทหารพม่าไว้ทั้งหมด 3 รูป แทนที่จะมีอยู่ด้านในแบบศาลพระภูมิทั่วไปที่ใช้กัน บางว่าเป็นการระลึกถึงดวงวิญญาณทหารพม่าที่เสียชีวิตในอดีต อีกทั้งด้านหน้าศาลก็ยังมีพีระมิดเล็กๆตั้งไว้ด้วย โดยมีความเชื่อกันว่าสถานที่ไหนที่มีอาถรรพ์มากๆ ก็จะมีการนำพีระมิดเล็กๆมาตั้งเพื่อสะท้อนสิ่งอาถรรพ์ไม่ดีเหล่านั้นออกไป หากใครที่ต้องการไปเยี่ยมชมวัดนี้ ไปตามรายละเอียดตามนี้ได้เลย วัดสุวรรณาราม ราชวรวิหาร หรือนิยมเรียกกันสั้นๆ ว่าวัดสุวรรณาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรวิหารหนึ่ง ปัจจุบันตั้งอยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์ 32 ถนนจรัญสนิทวงศ์ ตรงข้ามกับแยกบางขุนนนท์ แขวงศิริราช เขตบางกอกน้อย โดยติดอยู่ริมคลองบางกอกน้อยฝั่งตะวันตก